ตอนนี้เรามาเก็บสะเดานะคะ
สองแสงแดดก่อน
แล้วก็เขย่าพุทรากันนะคะ
อ้วนดวงอาทิตย์เห็นไหม
อุตส่าห์ป่า
พุทราป่านะคะ
อันนี้มันลูกเน่าอ่ะ
คิดถึงตอนเด็กๆค่ะ
แต่ลูกเปรี้ยวๆ
นี่ เอามาเก็บเร็วๆเด็กๆ
ดวงอาทิตย์ก่อนดวงอาทิตย์ก่อน
อืมพริก
เฮ้ย เฮ้ย
เข้าตา
เจ็บ
เงินเต็มไม่เก็บแม่
เฮ้ย
เข้าตา
มี เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงเอาทำไม
ต้องมีพริกเกลือถ้วยนะป้ามิก
โอ้โหลมระเบิด ลูกระเบิด
โอ้
เฮ้ย
หล่อนเป็นอะไร
เบ้เบ้เบ้เก็บเก็บเก็บถ้าลูกระเบิดมา
ลูกสีส้มไม่ใช่ลูกเน่า
แต่ลูกกำลังจะสุก
เน่า
เป็นลูกชุก
อืม
เก็บเก็บผ้าใหม่ถือตะกร้าไปด้วย
ทุกคนหลบระเบิด
มันน่ามีหนอน
ดีเลยไม้เนี่ย
อันนี้มีหนอนไหม เฮ้ยอันนี้มีหมอน
หนอนหนอน หนอน
เอา
นี่ไง
เฮ้ยเจอหมอนเจอหมอน
เก็บไปยัง
เก็บดิเก็บเก็บ
เอ้ยมีหนอน
พวกน้ำตาลมันก็ได้นะมันสุก
อันเนี้ย อันนี้ล่ะ
ใช่อือหือหวาน
เอ้ยยังยังไม่หนอนยังไม่หนอนกำลังจะสุก
เปรี้ยวเปรี้ยว
ได้กำลังจะสุกแล้ว
ตรงจิ้มพริกเกลือเนี่ยป้ามิก
ยำยำ
พริกเกลือน้ำตาลข้นอะน้ำตาลโตนดอะ
เฮ้ยเดี๋ยวนั้นอยู่ใกล้ๆควาย ไอ้เหี้ย ไม่ไหนตัวนี้ อันนี้เน่าไหมพี่ ไหน
เน่าเน่าจริงเน่า
ใช่
ไหนเช็คก่อนว่ามันนิ่มไหมมีรูด้วยอ่ะ
มันมี อันนี้นิ่มไหม
<laughs> คนเขย่านะคะ
อันนี้มีรูด้วยแสดงว่าหนอนไทยอยู่
ดูคนเขย่า
นี่นี่นี่มาดูเพื่อนหนูก่อน
หนอนไทยอยู่ หนอนไทย
เอาเก็บดิ ป้ามิกเขย่าให้แล้ววะ
แม่งไม่ต้องกินแล้วมึง
เออฝาเยอะแยะเก็บมา
เฮ้ยดูดูก่อนดูก่อน
เปรี้ยวเนาะ
นิ่มไหมกินไม่ได้
บางอันก็หวาน
เหี้ยหนอ
ห่วงแท้ดู
เนี่ย
ดู
เพื่อหนอน เพื่อบอกแล้วไงหนอนมันเป็นหน้าตา
แต่แต่นอนอันนี้มันกินได้
มาแล้วกลับบ้าน
ใช่กินได้
มะขามเทศมีฝากไหม ไม่มีอ่ะ